แล้วก็คือพี่ต่ายเนี่ย มาดูทุกเช้าว่าถ้าตรงไหนยังไม่แห้งเนี่ยมันจะมีอาการแบบว่าน้ำเยิ้ม
น้ำเยิ้มน้ำเยิ้ม
น้ำเยิ้มในช่วงเช้านะครับ
ใช่ตรงไหนน้ำเยิ้มก็จะเอาด่างทับทิมพ่นฉีดเข้าไปเลย
พ่นอีก อืม
แล้วก็เอายาลาของเกษตรรับทราบทา
ทาทับไป
หายครับ
แต่ปัจจุบันนี้คือไม่มีน้ำเยิ้มตรงไหนใช่ไหมครับตอนเช้า
ไม่มีแล้วครับไม่มีน้ำเยิ้ม
โอ้ นี่ครับผมช่วงนี้ก็ฝนตกชุกนะครับก็หมั่นตรวจสวนก็ด้วยนะครับคืออยากจะฉีดชุดสี่เกลอแต่ว่าคือยังฉีดไม่ได้เลยตอนนี้นะครับ
ฉีดไม่ได้ฝนตก
ฝนตก นะครับฝนตกตลอดเลย
ฝนตกตลอด
เป็นเป็นทุกต้นครับเนี่ย อ่า
นี่ก็เป็น
นี่ก็เป็นกัน อ่านี่ครับผม
นี่ก็ฉีดไปแล้วก็ทายาก็แห้ง
อืม มาดูเลยครับก็ปีนี้นะครับสูตรปุ๋ยทางดินก็เปลี่ยนเป็นตัวสูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบ นะครับผมเนาะเราจะไม่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีแล้วนะครับ
ใช่
อ่าเปลี่ยนมาเป็น สิบห้า สิบ อย่างเดียวเลยนะครับ